มุมหนึ่งของความคิดที่ทำให้ชีวิตดูง่ายขึ้นครับ อ้างอิงจากหนังสือเล่มหนึ่ง by เชอร์มาน คนเขียนคือเชอร์มานนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพลอยเชอร์มานหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ใช่ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ผมอ่านวนไปวนมาหลายรอบมากครับ ผมอ่านจบแล้วก็ผมอ่านใหม่ คือมันดีมากครับ ดีมากอ่ะมา ถ้าจะทำก็ทำให้ดีครับ หากพบว่าทางข้างหน้ายังไม่น่าเดิน เราจะหยุดเดินบ้างก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่ชีวิตของคนเราอ่ะจะต้องก้าวเดินไปข้างหน้าตลอดเวลาหรอกครับ อันนี้จริงนะ บางครั้งเราก็แบบทุกคนก็อยากแบบประสบความสำเร็จกันอะอยากแบบให้มันไวๆให้อยากได้อะไรก็ไวๆไปหมดอะเนาะทุกคนเนาะถูกไหมทำอะไรก็แบบอยากจะให้ประสบความสำเร็จเหมือนคนโน้นคนนี้ แต่ก็บางครั้งก็ต้องมีการพักบ้างนะครับ มีการพักผ่อน ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ยังสู้ต่อกันไปได้ครับ อาจจะเดินช้าหน่อย แต่ <coughs> การเดินช้าอาจจะเป็นการทำที่ดีที่สุดเลยครับทำให้มันดีมากๆขึ้นไปนะครับ มาเดี๋ยวผมอ่านให้ต่อนะครับผม ทุกๆครั้งที่เราได้ทำสิ่งดีๆ ก็เหมือนกับเราได้ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ และทุกๆครั้งที่เราทำอะไรที่ไร้ประโยชน์ ก็เหมือนกับเราเดินถอยหลังไปหนึ่งก้าวนะครับ แต่ก็เรื่องไร้ประโยชน์ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ดีนะ เรื่องบางเรื่องคือดี ที่ทำให้เราถอยหลังมาตั้งหลักนึกออกไหมครับนะครับ แต่ทุกๆ ครั้งที่เราไม่ทำก็เหมือนกับเราไม่ได้เลือกจะก้าวไปไหน แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็แค่อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อยู่เฉยๆเนี่ยคำว่าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ผิดอะไร เราก็แค่แบบคิดไตร่ตรองไปแบบในเรื่องที่เราไปทำผิดพลาดบ้าง ในเรื่องที่แบบเราจะทำเรื่องนี้ดีไหมแบบจะปรับปรุงยังไงจะแก้ไขยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับ ไม่กล้าอ่านก็เหมือนกับเราไม่ได้เลือกจะก้าวไปไหน แต่ทุกๆ ครั้งที่เราไม่ทำก็เหมือนกับเราไม่ได้เลือกที่จะก้าวไปไหนถูกไหมครับ เราแค่อยู่เฉยๆแต่เราแค่อยู่นิ่งๆเพื่อเราดูว่าอะไรคือสิ่งต่อไปที่เราควรทำจริง ๆ อันนี้ก็จริงคือมันนอกคำว่าเราอยู่เฉยๆก็จริงอ่ะแต่เราจะคิดว่าเราจะทำเรื่องอะไรให้มันแบบ เรื่องไหนที่เราจะทำจริงๆอ่ะที่เราอยากจะทำอ่ะนะครับ เหมือนกับว่าคุณอยากจะเล่นกีตาร์พวกเนี้ยอยากจะเล่นกีตาร์จริงจังอ่ะปีเนี้ยเป็นปีใหม่แล้วปีเนี้ยเริ่มเลยครับ ลงมือทำแต่ก็นะครับ หาที่แบบสอนที่แบบเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็แค่ลงมือทำแค่นั้นนะครับ แล้วก็ฝึกก็กีตาร์มันก็ต้องฝึกกันไปเนาะทุกคนนะผมคนหนึ่งก็ที่ยังฝึกอยู่ครับ <laughs> นะครับผม แค่เรายืนอยู่นิ่งๆ เพื่อเราดูว่าอะไรคือสิ่งต่อไปที่เราควรทำนะครับ แค่นี้ แค่นี้เลย ความสำเร็จไม่ได้วัดจากการที่เราได้ทำทุกอย่างนะครับ แต่มันวัดจากการที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วได้เรื่องต่างหากครับ เรื่องเดียวเลือกมันเลยครับ คือเรื่องเดียวชอบอะไร อย่าทำทีละหลายๆอย่าง อันนี้ผมเจอกับตัวเองครับ ผมเป็นคนชอบทำอะไรหลายๆอย่างมาก หลายๆอย่างเลยทำแบบในเวลาคราวเดียวกันคือ3อย่าง กีตาร์ก็จะซ้อมภาษาอังกฤษก็จะเรียนผ้าก็จะไปซัก อยู่วันนี้เลย ก็เลยต้องเลือกนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมก็อายุเยอะขึ้นแล้วนะครับ 40 กว่าแล้ว ยังแบบอันนี้เลยแต่ก็ขอบคุณลมหายใจที่ยังได้หายใจอยู่แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ช่างมัน ปีนี้ผมก็จะเป็นปีที่ผมจะตั้งใจเรียนกีตาร์ <laughs> ตั้งฝึกกีตาร์ให้จริงจัง ผมก็ฝึกมาแบบงูปลาปลามาตลอดอะทุกคนนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ท่านใดที่รับฟังจนจบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เผื่อเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟังในแต่ละบทให้ฟังนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะทุกคนเนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ